สวัสดีครับ เกษตรอินดี้วิถีพอเพียงครับ วันหยุดนะครับ ได้มาเบิ่งน้องงัวเนาะ อันนี้น้องเซอร์ไพรส์ครับ ลูกวัวตัวแรกนะครับ ตัวแรกที่เฮาเลี้ยง แล้วก็ออกลูกมาครับ ตอนนี้มาอยู่โนนคูณเนาะ อายุเพิ่นก็ 2 ปีแล้วครับ ใกล้นะครับ น่าสิใกล้ได้ผสมลูกแล้วครับ
มักเนาะเกษตร
อ้วนท้วนสมบูรณ์เนาะ ก็เลยได้หักกิ่งผักกระเฉดครับ มาให้เพิ่นย่ำ
มีชาโลเล่ บราห์มัน สุกคาเครือ กล้วยตีบ
อันนี้ก็เป็นกล้วยตีบครับ สุกคาเครือเนาะ หวานหวานครับ กล้วยพันธุ์นี้ เดี๋ยวลองชิมเบิ่งครับ รสชาติสุกคาต้น
ปอกคาเครือ มันสุกจนเละเลย นอนเนาะ หวานหวาน ทับทิม โอ้ ลูกใหญ่ ส่ำกำปั้น มีเสี้ยนท้อ กินหน่วยหลายแล้วออกเรื่อยๆ เนาะ หน่วยก็มีอยู่นะ กินหลายรุ่นละ เป็นทั้งปี ต้นเสี้ยนท้อนี่ โตไวมาก 4 ปี สูงเกือบ 4 เมตรแล้ว ฮอดสายไฟแล้ว กิ่งไม้มันหกครับ กิ่งเกษตร กิ่งนั่นกิ่งนี่ เดี๋ยวตัดออก ไปให้งัวได้อีกเนาะนี่